สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะนำเลขคู่มงคลอีกเลขหนึ่งนะคะ เลขที่มีความมั่นคงในชีวิตเลขของความสุขสบายมาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ ห้าห้า นะคะ เลขนี้บอกได้เลยว่าเป็นเลขที่ทรงคุณค่าไม่น้อยกว่าเลขคู่ใดๆเลย อาจจะรองกว่า เก้าเก้า แค่นิดเดียวเองนะคะ สำหรับเลขห้านะคะ หมายถึงความมั่นคงแล้วก็การมีความสุข การ หมายถึงความสุขสบายต่างๆนะคะ เพราะว่าเลขนี้เนี่ยจัดเป็นเลขดีมากๆเลยนะคะ เลขห้ายังเป็นตัวแทนของ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่ง พฤหัสหมายถึงวันครูนะคะ หมายถึงครูบาอาจารย์ ความดีที่มีมากอยู่แล้ว แล้วก็มีสองตัวด้วยกัน ยิ่งจะ เพิ่มพูนส่งพลังให้กับ เจ้าของผู้ที่ใช้ ที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเลขห้าห้าด้วยนะคะ จะส่งผลให้ชีวิตมีความสุขสบาย แทบจะไม่ลำบากเลยนะคะ ฐานะความเป็นอยู่จะมั่นคง มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ความรักนะคะ สุขภาพก็ยังดีอีกด้วยนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะ เจริญเติบโตได้ง่ายนะคะ หากทำกิจการการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีกำไรมาก จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เลขห้านี้นะคะยังหมายถึง ความยุติธรรม ความเที่ยงธรรม เอ่อ สำหรับผู้ที่ใช้เลขนี้อยู่นะคะ จะมีความรักความยุติธรรม รักในความดีความงาม แล้วก็ยังเป็นคนที่ ชอบทำบุญสุนทานนะคะ ทำการกุศลต่างๆ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น สำหรับ คนที่ จิตใจบุญนะคะ ไม่ว่าใครยากไร้ตกทุกข์ลำบากมา เขาก็จะยื่นมือให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วๆไปด้วยนะคะ ผู้ที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเลขห้าห้านะคะ มักเลื่อมใสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รักความสงบ ชอบเดินทางไกลนะคะ เมื่อมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างถิ่นก็จะได้รับ การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ ทำธุรกิจค้าขายก็ได้ ติดต่อกับชาวต่างชาติก็ได้ เพราะเลขห้าเนี่ยจะเป็นเลขที่ เกื้อหนุนนะคะ เป็นพลังแห่งปัญญา คือสติปัญญาแล้วก็ครูบาอาจารย์ คือพอห้ากับห้ามาจับคู่อยู่ด้วยกัน ทำให้ผู้ที่ใช้เลขนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีปัญญามาก ได้เรียนรู้อะไรอย่างรวดเร็ว ชอบแสวงหาความรู้อะไรใหม่ๆนะคะ บางครั้ง ก็จะเป็นคนที่ ชอบความสันโดษอยู่พอสมควรนะคะ ผู้ที่ใช้เลขนี้นะคะสำหรับ ห้าห้า นะคะ เป็นคนใจกว้างนะคะ ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ ไม่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ มีเหตุมีผลสุขุมรอบคอบนะคะ เป็นคนที่ไม่ไม่วู่วามนะคะ เวลาเขาจะตัดสินปัญหาอะไรเขาจะ ไตร่ตรองด้วยสติปัญญาก่อน จะเป็นคนที่ ไม่ใช้กำลังไม่ใช้อารมณ์นะคะ เป็นผู้ที่มีระเบียบแบบแผนในการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะ และเขาถ้าเขาวางแผนสิ่งใดเอาไว้ เขาจะทำตามอย่างมีระบบระเบียบแล้วก็จะค่อนข้างที่จะเคร่งครัดเลยทีเดียวนะคะ สำหรับบุคคลที่ใช้เลขนี้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะได้รับการ อุปถัมภ์ค้ำชูกับผู้ใหญ่นะคะ มี ถ้าเขามีบริวารก็จะค่อนข้างที่จะให้ความเคารพนับถือและเชื่อฟัง และผู้ใหญ่ก็จะเมตตาด้วยนะคะ เป็นคนที่ ชอบทำบุญชอบนั่งสมาธินะคะ เหมาะกับการ ทำอาชีพครูอาจารย์หรือ เป็นนักบวชสอนศาสนาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาก็ใช้ได้ เป็นแพทย์เป็นตุลาการอัยการ หรือแม้กระทั่ง นักบริหารนักสังคมสงเคราะห์ต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้เลขนี้ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งใช้นะคะก็ยิ่งทำให้ มีบุญหนุนนำชีวิตให้มีความเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรียกว่า เป็นคู่เลขที่ใช้แล้วชีวิตดีน่าอิจฉาสุดๆเลยนะคะ แต่ในบางครั้งนะคะเราก็ควรระวัง อาจจะทำให้ใจเย็นเกินไปหรือชอบทำอะไรที่ ช้าจนเกินไปก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่าเราจะวางไว้ตำแหน่งไหนนะคะ จะอยู่คู่หน้าคู่กลางคู่หลังหรือคู่วางไว้ตรงตำแหน่งไหน เลขนี้ก็เป็นเลขที่ให้คุณนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ ถือว่าเป็นเลขเมตตามหานิยมอีกอีกเลขหนึ่งเลยนะคะ สำหรับเลขห้าก็เป็นอีกเลขหนึ่งนะคะ ที่มีผู้คนนิยมใช้กันเป็นอย่างมากเลยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะนำเลขคู่ไหนมาฝากกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ